เราอยู่กันที่ดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้นั่นเองนะครับฟ้าอึมครึมขนาดไหนนะครับ
แม้วันฝนตก
ขนาดวันฝนตกนะเนี่ย ดูดูมาดูภาพ
อันนี้เหมือนเป็นแบบผู้ประสบภัยนะฮะเออ
โอ้ย
รอเข้าค่ะ
เครื่อง รอเข้า
แล้วก็อีกหกสิบนาทีคือ เล่นเครื่อง
ไหว คือแบบ สะเทือนใจอ่ะ น่ารักอ่ะ โอ้ โอ้โหเต็มเป้าเลยแล้วก็คลิปนี้จะขอเป็นคลิปที่ปิด การมาเที่ยวเซี่ยงไฮ้ของคลิปนี้เลย สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Lek-Toh Moment นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันที่เซี่ยงไฮ้เหมือนเดิมแต่เราอยู่กันที่ไหนในเซี่ยงไฮ้นะตัวเล็ก
เราอยู่กันที่ฮอกไกโดครับไม่ใช่เอาไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ แล้วเป็น เราอยู่กันที่ดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้นั่นเองนะครับเรามาพร้อมกับฝนฟ้าอากาศที่ไม่ค่อยเป็นใจกับเราสักเท่าไหร่
เออ
นะครับดูสภาพเรานะครับทุกคนใส่เสื้อกันฝนกันหมดเลย
เละ จริง
ฝนตกแต่เมื่อคืนตอนนี้อากาศประมาณสิบห้าองศาลมแรงนะครับแล้วก็ฝนตกด้วยนะครับอ่าแต่ตอนนี้คือคิวก็เริ่มยาวแล้วเราก็เลย คาดการณ์ไม่ได้เลยว่าวันนี้เราจะได้เล่นกี่เครื่องนะครับ
จริง
แต่ตอนนี้เราอยู่ประมาณ เก้าโมงครึ่ง
นะฮะ
นะครับแต่เดี๋ยวเรากำลังต่อแถวเข้าไปดูกันว่าเราจะได้เล่นกี่เครื่องวันเดียววันนี้มาทำสถิติกันว่า จะรอเครื่องละกี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวพร้อมยังพร้อมแล้วก็ตามเราเข้ามา
กดไปกด
<laughs> พร้อมแล้วแล้วก็ตามเข้ามา ดูนะครับฟ้าอึมครึมขนาดไหนนะครับ โอ้โหดูบรรยากาศรอบๆและได้ข่าวว่าตกถึงเย็นนะอันเนี้ย
ยังไงครับดิสนีย์แลนด์
กว่าจะถึง กว่าจะมาถึงหน้าประตู เดินอยู่ประมาณ แปดร้อยคน ทุกคน โอ้โห
แม้วันฝนตก
ขนาดวันฝนตกนะเนี่ย ดูดูมาดูภาพแบบอึมครึมมากดู
ลูกเล็กเด็กแดง
ลูกเล็กเด็กแดงดู ยังยังขดไม่สุดยังขดต่อ ขดต่อไป อ้าวไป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  เป็นไงครับกว่าจะเข้ามาถึง
โอ้โห สุดๆคือ
คือ ฮ่องกงก็คือยังไม่ขนาดเนี้ย
จริงอันนี้เหมือนเป็นแบบผู้ประสบภัยนะฮะ
ผู้ประสบภัยนะครับไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะผู้ประสบภัยนะครับนี่
เออ ใช่ทุกคนต่างทุลักทุเลสุด
ดูสภาพกันแต่ละคนเนี่ย
ๆเออ
โอ้ย
นี่นี่นี่ที่ยืนรอไม่ได้อะไรนะพอดีว่าถ้าเกิดเดือนนี้จะมีของกำนันให้คุณแม่ก็เลย
รอ ออกมาจากตรงมา
อ๋อเดือนเกิดมีของกำนันด้วย
ไปเอาอยู่ใช่
เป็นไงครับคุณฟ้องหนาวไหมครับ มาดูบรรยากาศ
สบายสุดก็คือคนนี้นะ
นี่
แน่นมาก
บุหลานเนอร์
นอนเพิ่งตื่น
โอ้โหสบายเลยขนาดนั้นอันนี้ดูบรรยากาศ รอบข้างคือคนเน้นเป็นล้าน เราเข้ามาข้างในกันแล้วนะครับนี่ อันนี้ฟิล์มนะไม่ใช่ใคร ตะคุ่มตะคุ่มอย่างเงี้ยเป็นก้อนเล็กๆอยู่ตรงนี้
During the first performance of Illuminate, a nighttime celebration. Once again, our nighttime spectacular will be presented twice this evening. We hope you
น่ารักจังหันมาสิ มาถึงก็ยังไม่ทำอะไรกันเลยครับมาถึงก็เข้ามาช้อปปิ้งกันก่อนเลยครับ
มาหลบฝนด้วย
มาหลบฝนครับ นี่
นี่
เขาเรียกอะไรมันหมอนมันหมอน
หมอนผ้าห่ม
ไม่ใช่หมอนผ้าห่มมันเป็นเหมือนแบบที่คลุมอะไรอย่างงี้ปะมันเป็นเหมือนชุด ชุดผ้าห่มอะไรสักอย่างไม่รู้
ก็หมอนผ้าห่ม
คลุมผ้าห่มคลุม
ไปคุม
เออนี่ มันเป็นร้านเลยครับ โอ้ตอนนี้ดูสภาพ คือแบบ หัวหลิมมากหัวหลิมมากตอนนี้หัวหลิมมาก เปียกไปหมดแล้ว นะจ๊ะ ยังไม่ได้เล่นเครื่องเล่นเลยนะจ๊ะแต่เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันก่อนนะจ๊ะหิวมากเลยจ้ะใช่ไหมจ๊ะ
เออซื้อโคเวอร์คือการันตีแน่ๆใช่
มีกล่องสุ่มด้วย แหม อ่ะฟิล์มเต้นแล้วฟิล์มเต้น <laughs> น่ารักจังเลย ดิสนีย์ครั้งแรกกับการทุลักทุเลทัวร์ ฝนก็ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดนะครับ
แล้วฝนคือเหมือนน้ำแช่แข็งอะนึกออกไหม
เออแล้วก็คือประเด็นนอกจากฝนจะไม่หยุดแล้วคนก็ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเข้ามานะครับ
คือมันเย็นอะ
<laughs> ก็ยังเข้ากันมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ประมาณจะบ่ายแล้ว ก็
ยังไม่ได้เล่นเลย
ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มัวแต่ไปกินข้าวกันอยู่ แล้วก็คือฝนก็ยังตกไม่หยุดตกช่ำดูบรรยากาศ เป็นทะเลล่มไปแล้วนะครับตอนนี้
เราถึงไหนแล้วตัวเอง
ตอนนี้อยู่ตรงกำลังเราจะเข้าไปที่ Pirate of the Caribbean นะครับเห็นไหมข้างหน้าข้างหน้าไกลๆนั่น เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่านแบบพูดออกมาเป็นไง ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าเนี่ยอากาศเย็นขนาดเนี้ย
เป็นเอลซ่าใช่ไหม
ฮ่านี่เลย นี่นะครับ เรากำลังเข้าไปใน Pirate of the Caribbean แล้วนะครับนี่ ดูดูดูผู้ประสบภัย ผู้ประสบภัย อ่า เราจะไปกันแล้วครับ ดูโฉมหน้าครับครับอ้าวเห็นไหม
怎么样？还想要那些金银财宝吗？啊哈，来的正好，我忠诚的船员们，在下 Jack Sparrow 船长为您效劳。
ว้าว
好了，我们现在就去抢 Davy Jones 的沉落宝藏。
Jack Sparrow，想要我的宝藏，就得和我决一死战。准备战斗！
ทำเขินมาก
เป็นไงบ้าง
นี่สนุกไหม
สนุกมากนานอยู่นะ Pirate อ่ะคุ้มมากอยู่เลยนะคุ้มมากเลยแหละคือแบบมันนานมาก
คุ้มมากเนาะ เลิศ
เดี๋ยวเดี๋ยว
Pirate Love Pirate Lover อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มันแทรกอะไรคุณราชนิกูลคุณมาแทรกอะไรครับคือมันนานแล้วก็ดูอลังการล้านแปดมากแบบเหมือนคล้ายๆแบบ โฟร์ ดี อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
โฟร์ ดีทรี ดี ก็ไม่รู้แหละแต่คือแบบเหมือนจริงมาก
คุ้มคุ้มคุ้มแนะนำ
อ่าอารมณ์อารมณ์เหมือนแบบ Transformer อ่ะใครเคยเล่น Transformer ที่ที่สิงคโปร์อ่ะอ่า
Universal
Universal อ่ะก็จะประมาณนั้นครับสนุกสนุกปะเดี๋ยวไปเครื่องถัดไปกันเลยดีกว่าไม่รู้จะไปเล่นอะไรละคนเยอะเหลือเกินฝนก็ยังไม่หยุดตกเลยจ้า ต่อไปเราจะไปเล่นอะไรกันนะไป
Zootopia
Zootopia นะ พร้อมหรือยังมันเป็นแนวไหน Zootopia
นั่งรถ
นั่งรถแบบไหน
นั่งรถไปตามห้องห้องมันจะมีว่าตาม Zootopia อุ๊ยไม่
ไปห้องห้องอ่าโอเค
spoil ดีกว่า
อุ้ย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 ตื่นเต้นไปเลยไปเลยไปเลยแทรกเขาไปเลยนะแซงคิวไปเลย <laughs> เรากำลังจะเข้าไปโซน Zootopia นะคะทุกคน ตามหัวหน้าแก๊งไปเลยหัวหน้าไกด์หัวหน้าทัวร์ ทัวร์ไทย ตอนนี้เหรอ
แค่โซนเข้าคือร้อยยี่สิบนาที
ก็คือหมายถึงว่าร้อยยี่สิบนาทีคือรอรอเล่นเครื่อง
รอเข้าค่ะ
รอเข้า
แล้วก็อีกหกสิบนาทีคือ เล่นเครื่อง
ไหว สาม
สามชั่วโมง
รอเข้าอีกร้อยยี่สิบ รอเล่นเครื่องอีกหกสิบ
อืม
สามเด้อ
สามชั่วโมงนี่นี่เลย
เฮ้ยน่าเล่นนะ ปีนไปเลยเลยปะ ไม่ต้องไปรอ <laughs> เข้าไปเลยได้ปะ คือแบบ สะเทือนใจอ่ะ <laughs> ตอนแรกก็เดินมาเออคนโล่งดีว่ะ พอเข้ามาในเต็นท์เท่านั้นแหละอือหือ พัง พังพินาศเลยรู้ นะครับนี่ครับหนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับ ดูครับ
ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
ก็ยังอยู่ในนี้เหมือนเดิมนะครับผมหนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับ
ทางละ
ไหวไหมครับแม่
ไหว
ไหวไหวไหมครับสมาชิก ไหวนะจ๊ะ
เห็นแล้ว
ไม่ไหวก็ออกไม่ได้แล้วนะจ๊ะ
จริง ไม่ไหวไม่มีทางเลือกฮะ
ไม่ไหวก็ต้องอยู่นะจ๊ะ
ต้องไปต่อเท่านั้น
ไปต่อเท่านั้นนะจ๊ะ นี่นะครับเผื่อทุกคนจะไม่เข้าใจว่าเรารอกันนานขนาดไหนเนี่ยคือที่กั้นเต็นท์นะครับเนี่ยคือเต็นท์สุดท้ายที่เราจะต้องรอนะครับเนี่ยคดเคี้ยวเลี้ยวงออย่างเงี้ยแล้วประเด็นคือที่มันนานเพราะอะไรรู้ไหมมีเต็นท์แบบเนี้ย ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามเพราะฉะนั้นเราจะอยู่โซนที่สี่ตรงนู้นนะครับคือเรารอดมากี่เต็นท์แล้ว
สี่เต็ม
สี่เต็นท์แล้วนะครับมันไม่ได้แบบ
ไม่ได้แบบว่า
มันไม่ได้แบบว่า รอกันแค่นี้เด้อสี่เต็นท์น่ะคิดสภาพเดียแบบเนี้ยอีกสี่เต็นท์น่ะที่เราผ่านมา
น้องบอกว่าพ้นตรงนี้เราก็ต้องไปต่อคิวอีก
คือแค่ตรงเนี้ยมันเป็นแค่การรอเข้าโซนเฉยๆยังไม่ได้เล่นเครื่องเล่นนะจ๊ะ
ใช่
ต้องไปต่อเล่นเครื่องเล่น
คนมาดิสนีย์นี่ไม่ให้มีแค่เงินอย่างเดียวนะครับต้องมีความอดทนนะครับ
ดีใจ
เป็นไทยแล้วครับได้เข้ามาในโซนแล้ว Zootopia เย้ เราได้เข้าไปข้างในแล้วไว้ไว้ไว้พวกที่เดินเข้ามารอไปเถอะ <laughs> แอบเป็นแอบเป็นคนชั่วนิดนึงอะแม่
ไม่รู้ว่าข้างใน
<laughs> มีความแบบเหมือนแบบประมาณว่าสะใจอะแม่ เข้ามาแล้วจ้า ดีใจดีใจ เข้ามาแล้วเด็กๆเป็นไงบ้าง
ใช่ โอ้โห นี่เรามา อะไรนะบอกว่า
Zootopia
เออในที่สุดเราก็ได้เข้าสักทีนะฮะหลังจากรอมานานสามชั่วโมง
<laughs> เข้าเข้าสองชั่วโมงแล้วเดี๋ยวไปรอเครื่องเล่นอีก
ใช่ ใช่เครื่องเล่นเท่าไหร่ไม่รู้
ไปไปไป ไปลองดูไปลองดู
ครับครับ
เพราะว่า Zootopia เขาเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดได้ไม่นานเนาะคนก็เลยแบบ แห่กันมา เดี๋ยวครับอย่าเพิ่งกินครับไปต่อคิวก่อนครับเดี๋ยวใจเย็นๆอ่าอันนี้เรามาเครื่องเล่นอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
Zootopia ค่ะ เป็นนั่งรถ
เป็นเครื่องเล่น Zootopia โดยตรงๆเลย คือนี่มาต่อเครื่องเล่นก็คือวนไปประมาณ สิบล้านรอบอยากรู้ว่าใครเป็นคนออกแบบแถวคิวแบบต่อเดี๋ยวดูทุกคนดูวนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีกดูดู วนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีกอ่ะวนวนอยู่นะ วนเข้าไปครับวนจนเวียนหัวแล้วครับ <laughs> เข้ามาในสถานีตำรวจแล้ว
แต่ว่าจะขนม
นะครับนี่เห็นไหม เห็นคุณเสือนะไม่ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรอะฟองฟองจำได้
คุณเสือชื่ออะไรนะฟอง
ชื่อคอเฮาเซอร์
คอเฮาเซอร์โอ้โหเป๊ะมากดูกี่รอบสารภาพมา
สิบแปดครับ
สิบแปดโอ้โหรักอะไรขนาดนั้น
แปด แปดรอบ น่าจะเกิน
很早以前，那时候我们还没有下棋啊。那时候，世界分成了两大阵营。
แต่ว่าคนชอบ
加油，
<laughs> น่ารักอ่ะ เดิน
ออฟฟิศของจูดี้
ออฟฟิศออฟฟิศอ่านี่นี่ เราอยู่ในห้องทำงานนะครับห้องทำงาน
อันนี้ของนิกบาย
เอ้
อุ้ยดู
เฮ้ยดูดิ
สวีท
กำลังจะเข้าไปในคุกกันแล้วนะครับ ติดคุกไปเลย เดี๋ยวมาเยี่ยมมาเยี่ยมตัวเล็กนี่
想当年
ห้องขังเดี่ยวเล็กๆข้างบนนะครับเห็นปะเออ อันนี้ห้องขังใครอะ
เป็นตัวแบบ
นี่แล้วก็ข้างบนเป็นห้องขังของ บรรดาหนูผีทั้งหลาย อันนี้คืออะไรแผนแหกคุกเหรอ
แต่แหกคุกเพื่อไปจับอีตัวเขาชื่อตัวอะไร
อ๋อและนี่คือแหกคุกไปแล้ว
แหกคุกไปแล้ว
ไปดูคอนเสิร์ต แรงมาก
แต่ว่าไปจับไปจับตัวนั้นไม่ให้ขึ้นร้องเพลง
อ๋อ
祸不单行。
สารวัตรเหรอ
主体。
刘局长，我们知道他们在哪儿了。
什么？在哪儿？
นี่กำลังไล่จับผู้ร้ายที่แหกคุกอยู่ใช่ไหม
万一他们搞砸了，你们俩要负责。
ใกล้แล้วนะครับทุกคนความฝันที่เป็นจริงใกล้แล้วใกล้แล้ว
มีความฝัน
ใกล้แล้วใกล้แล้วเอ้ย รอสามชั่วโมงไม่เกินจริง
ความฝันของเด็กคนนี้
แฟนพันธุ์แท้สิบแปดรอบ พร้อมไหมจ้าพร้อมไหมจ้า พร้อมไหมจ้า พร้อมไหมครับ เตรียมตัว ระวัง
就下墙。
เออ
嗨，你们终于来了。
โอ้
好了，等我们信号。
บ๊ายบาย อ๋อนี่เอง คนร้ายคนร้าย
不是下墙。
โอ้ โอ้โหเต็มเป้าเลย โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ย
玛丽
เออ เป็นไงบ้างครับ
โอ้ยสนุก
สนุกมากเป็นไงแม่สนุกไหม
สนุกสิ
อ่าเราพร้อมจะไปเผชิญเผชิญความลำบากกันต่อหรือยัง
ไปเลย
ไปไปเลย let's go อ่านี่นะครับเรากำลังจะเข้ามาที่โซน Toy Story แล้ว Hello Woody you know I'm fine thank you and you okay thank you teacher see you again tomorrow เพลงก็ยังเป็นเพลงจีนเลยโอ้โห คือตอนนี้เย็นมากมือจะแข็งอยู่แล้วฝนก็ตกลมก็เย็นอากาศก็หนาว
จริงอะไรเอาอะไรมา
ไม่มีแดดเพิ่มความอุ่นในร่างกายเลย
มีแต่ความชื้น
ตอนนี้นะครับเราก็เหลือกันอยู่สามคนนะครับมีหนึ่งนะครับ
เหมือนเดิมนะ
มีสองนะครับแล้วก็โจเป็นสามนะครับเราจะไปเล่นโดรนกันใช่อ่านอ่านโดรนโดรนหรืออะไรโดรน
น่าจะได้แหละ
อะไรสักอย่างนั่นแหละ something a little bit นะครับ
ทอนโทน อ่า
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเพราะเห็นเขาบอกว่ามันเป็นไฮไลท์เหมือนกัน หมดนี่ก็พอดีอ่ะสามอย่างก็คือหกโมงเย็นพอดี
ใช่
ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว
ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้เลย
อืม จริงๆควรแบบอยู่นี่ไปเลยแบบพักรีสอร์ทในนี้ไปเลยเนาะมันมีไหมรีสอร์ทที่เนี่ย
มีมีมีมานอนพักแล้วก็เล่น
เอออุ้ยนี่ไงนี่ไงตัวนี้ไงตัวนี้ไงชื่ออะไรนะ
เมแม็กเมแม็ก
นี่นะครับ สาม สอง หนึ่ง ไป
竞赛
นี่ไงตัวการมาแล้ว
创极速争霸赛
ใช่
มันคือ
进入同步接引前，
นาวิช ในเอสปานั่นเอง
所有蓝队成员必须做好
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
准备。
ไม่ใช่นาวิชเหรออืมเธอคือตัวการใช่ไหมนางตัวดี
你将驾驶一辆经过。
เป็นยังไงบ้างครับขอทราบความรู้สึกหลังจากเล่นตรอนซะหน่อย
สนุกมากครับ
โคตรมัน
มันนะเอาจริงๆเกินคาดนะแต่ที่เจ๋งกว่านั้นคือคือแบบเหมือนอยู่ในอวกาศแล้วมันเหมือนอยู่ในรถไฟเหาะด้วยแล้วรถอวกาศแต่เปลี่ยนจากรถไฟเหาะเป็น
มันมันมาก จริง ใช่
มอไซค์
มอไซค์
มอเตอร์ไซค์แล้วแบบก้มแบบเหมือนหมอบนึกว่าเด็กแว้นใส่นนทบุรี
แบน แบนซิ่งมาก
เออแต่จะบอกว่าปวดคอนิดนึงนะเพราะว่ามันเหวี่ยงแรงมากแล้วมันเกร็งนะแต่โดยรวมคือสิบสิบสิบไปเลยจ้ะ
ใช่ โคตรมัน
สนุกต้องมาอ่าไป
เอ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับดิสนีย์เซี่ยงไฮ้ครับผมโอ้วันนี้คือจะบอกว่าทุลักทุเล ทัวร์เหมือนกันทั้งฝนตกอากาศเย็นลมแรงเปียกแฉะแล้วก็คนเป็นแสนเป็นล้านขนาดนี้นะครับก็คือถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีอยู่นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็อยากจะให้ทุกคนอ่ะเก็บบรรยากาศของดิสนีย์เซี่ยงไฮ้ให้เยอะๆเพราะว่าเราก็อยากอยากให้ทุกคนอ่ะเห็นบรรยากาศที่เราอ่ะได้มานะครับแต่ก็จำอะไรแต่ดีๆเนาะแต่ไอ้ที่ฝนตกอากาศเย็นหรือแฉะแฉะก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับผม
แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคร
ครับผมแล้วก็คลิปนี้จะขอเป็นคลิปที่ปิด
บั
การมาเที่ยวเซี่ยงไฮ้ของคลิปนี้เลย
อ่า ครับ
นะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับผมช่องของเราด้วย Lek-Toh Moment นะครับและ
ก็
สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในคลิปนี้นะครับผมน้องตอกนั่นเอ
ครับ ต่
งนะครับ เป็นไกด์กิตติมศักดิ์เออเป็นไกด์แบบ private guide เนาะอ่าที่มาช่วยดูแลเราแบบดูแลดีดีมาก
ดีมากจริง
นะครับผมอยากให้น้องนะครับฝากฝากงานไว้หน่อยว่ายังไงเผื่อใครมาเซี่ยงไฮ้แล้วแบบอยากจะแบบติดต่อน้องสต็อกนะครับเงี้ยอ่ะ
เดี๋ยวผ่าน ไอ จี ข้างล่างนี้เลย
อ่าเดี๋ยวแปะไอจีให้นะครับ
อ่าเดี๋ยวให้ฟิล์มติดไว้ให้นะครับเราก็คุยกับน้องสต็อกได้เลยเพราะว่าน้องบริการดีมากประดุจแบบประดุจญาติมิตร
เออ
คือพี่น้องคลานตามกันมาเลยแบบนั้น
อ๋อ
นะครับผมสำหรับคลิปถัดไปนะครับเราจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวไปออกเดทที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันให้ดีแต่วันนี้พวกเราทั้งสามคนและก็ครอบครัวของฟิล์มขออนุญาตไปพักผ่อนกันก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย
ครับ
อ่าเครื่องข้างหน้าที่เป็นคล้ายๆเกือกม้าเนี่ยโจกับ ฟิล์มเล่นแล้วนะครับก็จะไม่เล่นซ้ำเพราะมันเสียเวลาเคยเล่นแล้วนะครับที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์นะครับ
เหมือนรางที่นี่จะใหญ่
มันก็ต้องเท่ากันเนี่ยมาตรฐานมันต้องเหมือนกันปะ